ดอกใหญ่ๆ เลย งาม ทานเนาะ เห็ดเผิ้งน้อยก็ดอกนี้เนาะ
นี่แม่นแล้วนั่งค่ะ นั่งขาหรือว่ากันออกมาแล้วเดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้ ได้บ่ล่ะ ออกมาแล้ว มีบ่
มีบ่
ฮะ บ่พ่อ
ฮะ
เห็นสิ
เอาพวกเจ้าคือลงมาเร็วแท้
จักแล้วก็ไป ใส่นี่แล้วก็
ได้บ่มาเนี่ย
ไปทางไหน
ได้ ได้อะ
ก็มาหาน้ำนี่นะ เดี๋ยวดอกเน่าก็เอาเด้อ อย่ามาโทษเด้อ
ไป
เอามันคือสิเน่า
ตรงไหนครับ
เอาได้อยู่ตัวนี้
บ่เน่าดอกนี่นะ
เอาในมือแต่เอมื้อเช้าเราก็บ่ได้
เอาให้เอเลย เอเลย
โอ้โหน่ะ
ผู้ใดเน่าก็เอา
เออ บ่ได้จำนะพวงซ้ำ
โอ้
ต้องสิเอาติเจ้าเอาอยู่ติ
เอา จักแล้ว
ไป
นั่งกันนี่จังไดเนี่ยนะพวง
หาผู้เดียว
อะไรปะ
เด้ได้
ฮะ
โอ้ ได้อยู่จ้ะ
อยู่นี่แหละ ครับ ครับ สวัสดีครับ พบพ้อกันคือเก่าครับผม กับช่องอีสานไกลบ้านครับ มื้อนี้ก็อยู่ป่าครับผม คือเก่าแล้วเนาะ พามาพี่พาน้องครับผม มาหาเก็บเห็ดเนาะ ช่วงนี้กำลังออกครับผม ก็ติดตามกันไปเบิ่งนำกันครับผม ว่าเฮาสิได้เห็ดหยังแหน่ครับผม ไป
เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้ง
เห็ดเผิ้งครับ มื้อนี้ป๋ามาเก็บเห็ดครับผม พูดอะ ดอก เบิ่งดอกครับ มา สุดยอดเลย ไปครับ เรื่อยๆ เนาะ มื้อนี้มาหลายคนครับผม 10 กว่าเนาะ พูดเต็มป่าเลยครับ ปันเอาบุญ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับผม ติดตามไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ฟ้าน่ะ
ตาดีใส่
เห็ดแดงครับผม เห็ดกอเนาะ
โอ้
โอ้ย เอาออกนะ ขิงเนี่ยนะ
มันติดได้น้อย
ได้น้อย
เอ้ย
โอ้ย เห็ดหลินจือตัวเนี่ย ผม ไอ้นั่น แต่ผมฝานไปตากแดด แต่มัน ไอ้นั่นเนาะ มันบ่ขึ้นโม่สิ ครับ เห็ดหลินจือครับผม
โอ้ บักกะลัดหลาย ให้มันงามสุกก่อน
โอ้ หลายอยู่ มันก็เรื่อยๆ มันก็ลัด
เอาเลย ไม่ต้องมา โอเค
มาฟังทางล่าง พวกเจ้าไปเก็บไป ฟังทางซ้ายมือหน่อย ครับ บ่
จับไปดีเด้อ
ไปครับ เบิ่งเรื่อยๆ เนาะครับเนาะ พอได้เก็บอยู่ครับ เห็ด เห็ดนาแลครับ โอ้ ดอกใหญ่ดี มีหมู่บ่เนาะนะ ทานเนาะ เห็ดเผิ้งน้อยก็ดอกนี้เนาะ เห็ดกอครับผม หน่อย ดอกใหญ่ๆ
โอ้ พอแล้วเด้อ
ได้อยู่ดอก ดอกนึง
พอแล้ว ได้ ได้
นี่ครับ กำลังออก โอ้ ดอกงามๆ เลย นี่ครับ เป็นหมู่เนาะพี่ครับ นี่ก็ออกแล้ว ดอกงามเลย อันนี้เป็นเถาแล้วครับเนี่ย พี่ ตามมาเนาะ สอนงามครับ อ๋อ หมู่นี้ได้หลายดอกอยู่ครับ เนี่ย เห็ดอย่างเดียวเลยเนาะ เห็ดแดงครับผม ก็คุณครับ ถึง ถึงกันนี้
โอ้ย ตังเหีย
เอ้ย สองดอก สามดอก
โอ้ หมู่ใหญ่
โอ้ย หยับจนแปรพี่น้องเลย โอ้ แต่เสียดายแต่ไม่เห็นเนาะ เอาไป เอา
โอ้ หมู่ใหญ่อยู่ดิ กำลังขึ้น กำลังงามอยู่
โอ้ หมู่นี่ได้หลายดอกเลยครับผม ดอกนี้จะดอกงาม มันจะขึ้นนะ
นี่ๆๆ โอ้ โอ้ หมู่ใหญ่เติบเลย
ไปครับผม ตามเบิ่งกันยาวๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ เนาะ มีหลายดอกอยู่ข้างใน งามครับ มาแล้ว
โอ้ย มันเฒ่าเนาะ
หาเบิ่งให้มีหมู่เผิ้งครับผม พอแล้วครับ โอ้ เห็ดเผิ้งครับผม มันจะดอกงามๆ โอ้ เป็นหมู่เลยครับผม พี่เนาะ
มันเฒ่าจัง
เผิ้งใหญ่ครับผม เผิ้งหวานเนาะ จีมันเป็น
จีมันเป็นราแล้วนะ จีมัน นั่นน่ะ เห็นบ่ มันเฒ่า เห็นบ่ดอก
เออ บ่เอา เอา เอาสิ
เฒ่ามันกันเด้อ
ปูนเป็นจีอยู่บนนี้มันนั่นที่เลย ซ้ำนี่นะ นี่ครับ โอ้ ดอกงาม นี่
ให้กระจก
สามดอก สี่ดอกเลยครับผม เดี๋ยว เดี๋ยว เออ เจอดอกงาม ฮะ เป็นหมู่เลยครับ แต่เห็ดเผิ้งเนาะ ก็หมู่เห็ดเผิ้งใหญ่ครับผม โอ้ ดอกหนึ่ง ไปครับผม ไปเบิ่งหม่องใหม่อีก ติดตามเบิ่งยาวๆ ครับผม นู่นครับ โอ้ อีกแล้ว ดอกงาม โอ้ แมงตอก
อันนั้นจะมาเถาะ นี่มันเถาะ
นี่ครับ โอ้ ดอกเป็นไงเลย สองดอกเนาะ ก่อน นี่ครับพี่น้องนะ มันเฒ่าครับ เอา เดี๋ยว ฮะ เมื่อวานน่ะพอดีเลย นี่ครับ เปิดเบิ่งดอกเป็นไง ออกใหม่ๆ เลย ดอกงามครับผม นี่ครับ เกิดนำแบบนี้แหละ เห็ดเผิ้ง ดอกงามๆ เลย เออ ฮะ บ่ได้มีดมาตัดขา ยังหลายอยู่
หลายอยู่แม่ง เน่าเขา
ออกใหม่ๆ ครับ ออกงามๆ เลย โอ้ นี่ครับ ดอกนึงเนาะ หญ้าหัดจนจิ้วครับ สองดอก ดอกมันเป็นเท่าแล้วเลย โอ้ กี่ครับผม ก็ไม่ออกหลายเนาะ โอ้ งามๆ ครับ นี่ จีน้อยๆ โอ้ น้ำไอ้ต้นมะเกาลัดเนาะครับเนี่ย บ้านเฮา มึงครับผม จีน้อยๆ เต็มเลย นี่ครับ นี่ครับ มันก็สิออกอยู่ช่วงต่ำๆ นะครับเนาะ เห็ดเนาะ มัน เห็ดหน้าขาวครับผม หน้าขาวก็มีกันเนาะ ดอกงาม ไปครับ ไปดูข้างล่าง ดอกใหม่ๆ เลย งาม ออกเป็นดอกเป็นด้วย ดอกใหม่ๆ เลยครับ นี่ครับ จีกำลังสิออก แต่ละวันครับ งามงามเลย ออกใหม่ๆ เลย ออกงามๆ ครับผม งามๆ เลย จีน้อยมันออกหลายแล้วเนาะ มันเอา มันก็เริ่มที่ออกหลาย เบิ่งเห็ดอันนี้ครับผม บ่รู้ชื่อเนาะ ก็น่าจะกินได้อยู่ครับผม บ่แน่ใจ ผู้ใด เครื่องเห็ดปวกครับผม บ่แน่ใจครับผม นี่เห็ดละโงกครับผม ละโงกขาววะเนาะ แม่นครับ ผมว่ามันเห็ดละโงกขาวครับ ครับผม ตอนนี้ก็เฮาก็ลงมาแล้วเนาะ มาจากเขาแล้วครับ ก็ได้อยู่เนาะ ได้กินอยู่ครับ เห็ดเป็นเห็ดเผิ้งคือเก่าแล้วครับผม นี่เห็ดตาเนาะ ได้หลายอยู่ครับ นะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาท้ายคลิปแล้วครับผม ก็บ่มีหยังหลายครับผม พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดครับ ฝากไว้ในเด้อครับเด้อ กับช่องอีสานไกลบ้านครับผม ฝากกดติดตามครับผม กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับผม กดซับสไครบ์เนาะ อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ